สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็ เราจะไปเที่ยวกันที่สำเพ็งกันนะคะ เราจะไปชิมช็อปกันค่ะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะเดินไป รอรถสองแถวเพื่อที่จะไปแอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถึงแอร์พอร์ตลิงก์หัวหมากแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็ถึง เอ็ม อาร์ ที ที่เพชรบุรีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนั่งจากเพชรบุรีไปวัดมังกรค่ะ เราอยู่กันตรงห้วยๆอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวมาได้
เยาวราชใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเดินไป สำเพ็งค่ะ ใช่ค่ะ วันนี้เราจะมาชิมช็อปเที่ยวทั้งวันค่ะ เย็นๆ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะพามาดูร้านอาหารอร่อยๆนะคะ รับรองน้ำลายไหลเยี่ยม ยกนิ้วให้เลยค่ะ
ร้อนอ่ะ ไอ้กูร้อนกูพูดกันจริง อาฟิว
มันไปสำเพ็งมันก็ต้องร้อนเดินอย่างนี้แหละแล้วร้อน
นี่ขนาดว่าเราจะมาเช้าจะได้ไม่ร้อน
ยังร้อนเลย
แต่ร้านร้อน
A few moments later.
ในที่สุดก็ถึงแล้วค่ะสำเพ็งเดินวนไปกันมาข้ามไปข้ามมาเพิ่งเจอ สภาพนะคะ
สภาพร้อนมาก
สภาพก็คือร้อนคือขนาดมาตั้งแต่เช้าๆออกจากบ้านแปดโมง แต่ก็ร้อน
ร้อนจริง
ร้อนมากร้อนแบบ
นี่ไงของเล่นนี่ไง
ร้อนของเล่น
น่ารักอะ ไปต่อ เราต้องดูเลยเลยร้อน
กี่บาท
อืม
อ๋อวันนี้กำลังเลือก
ทุกคนคิดว่าอันไหนสวย
กำไร
ทุกคนคิดว่าไหนสวยอันนี้ก็สวยสวยไปหมดเลยเลือกไม่ถูกเลย ที่นี่มีโมชิโมชิด้วยค่ะ โอ๊ยชิ้นใหญ่เกินอ่ะ เขาตัดไม่ค่ะอืม กูต้องกินหมดเลยเหรอ อืม
สวยปะ
อ่ะ
เข้าไป
ตั้งหูคนเข้าเยอะมาก
ต่างหูอะ ต่างหูเราไม่ได้ใส่อยู่แล้ว
ตั้งหู ค่ะ อร่อยมาก อันนี้เราก็เดินมาแบบหลายร้านมาก
อืม
อร่อยมาก
ตัวสีขาวอร่อยกว่าตัวสีม่วง
อืม แต่ว่าม่วงมันจะกรึบๆอ่ะเหนียว อร่อย
ถ่ายก็ต้องถ่ายกินก็ต้องกิน
อร่อย มีหมาว่ะ
A few minutes later.
ตอนนี้เราก็ซื้อของกินมาก็ยังไม่ได้เยอะเท่าที่คิดไว้นะเพราะว่า เรากะว่าจะซื้อของกินแบบว่าเจอร้านไหนก็แบบซื้อซื้อ
วนดีกว่าไม่มีอะไร
อืมเนี่ยแต่ว่าตอนนี้เราก็อยู่ตรงพวกแบบว่าพวก อะไรอะพวกของพวกของเล่นอะไรพวกเนี้ย ก็ไม่มีอะไรอ่ะ
กระเป๋าแคร์แบร์น่า
ในกระเป๋าแคร์แบร์น่ารักมีพวกกระเป๋าน่ารักน่ารัก เต็มไปหมดเลย แต่ว่าเราก็ไม่สนเราก็ไม่ได้สนใจไง เรามาเพื่ออะไรทุกคนเรามาเพื่อกิน จบเดินแล้วก็กิน เดี๋ยวเราจะเดินวนกลับไป
ขาย
ลุงไม่มีเลย เหตุการณ์จริงว่าหนูทำนะหนูมาหาเราได้ไหม หนูไม่เชื่อใจหนู
ลุงอยู่ไหนอ่ะ
เนี่ยลุงอยู่ตรงนี้เนี่ยลุง
โอ้ย
ขายผ้าอยู่นั่นน่ะ
ไปดูแบบ
เนี่ยลุง หนูอยู่กับใคร
คนเดียว
นี่ค่ะ คอนด็อก ร้าน เรียกว่าเขาเรียกชื่อร้านว่าอะไรวะ
ร้านอะไรไม่รู้อะ แต่ว่ามีแต่ไก่
อ๋อร้านโซโซโซกูดเออร้านโซกูด แต่ร้อนอ่ะ อืมทีทุกคน แต่ร้อน
แต่ร้อน
เพิ่ง เพิ่งออกจากเตาทอดมาใหม่ๆอ่ะ แต่อร่อยอ่ะ อันนี้เราก็เดินกันมานานแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะเดินไปสุดนู่นเลย ยังไม่ทันถึงวังหลังเลยอ่ะทุกคนเชื่อเพราะว่าหมดไปแล้วเกือบสองร้อยกว่า
หมดของกินนะ
หมดของกินนะไม่ได้หมดพวกแบบว่าของเล่นพวกของใช้อะไรเงี้ยนะยังอันนั้นคือแบบว่ายังไม่หมดเลยคือมันหมดกับไอ้พวกเนี้ยน่ะ
หมดแต่ของกิน
หมดแต่ของกิน อยากกักคำใหญ่ช่วยดูนะแต่ว่ามันร้อน หลังจากที่เราไปเดินตากแดดกันมาชั่วโมงหนึ่ง หรือชั่วโมงครึ่งนี้แหละเราก็เข้ามาตากแอร์ข้างใน ที่เมกาพลาซ่า กล้องก็มัวเหลือเกินคน มีโอโน่ก็มี
วันนี้ได้อะไรมาคะเมื่อกี้
เมื่อกี้วนอยู่ในร้าน ไอเนี้ยนะคะ โมเดล figure สรุปฉันก็ซื้อมาได้แล้วเมียวเมียว ตอนแรกคือเมื่อกี้คือจะเอาของมาเวลใช่ปะแต่ว่ามันเป็นกล่องสุ่มไงมันมีของโลกิด้วยคือจะเอาโลกิแต่ไม่กล้าไงคือห้าร้อยของของมาเวลห้าร้อยแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้โลกิไหมก็เลยเอาอันนี้มาแทนอันนี้แค่สามร้อยสิบ ไม่กล้าเป็นคนที่ไม่กล้าไม่กล้าเสี่ยง อันนี้ขอไปนั่งพักก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้เดินกันตั้งหลายชั่วโมง นี่ก็คือแกะออกมาใส่เพราะว่าไม่มีกำไลข้อมือใส่มาอันนี้ซื้อมาสามสิบบาท เนี่ยสวยมากเลยมันเป็นแบบว่ามีไข่มุกแล้วก็มีเพชรอันนี้คือเป็นสีเงินสีทองก็มีค่ะแต่ว่าเราเอาสีเงินมาว่ามันสวยมาก ใส่ ใส่ดูใส่ใส่ดูสิ หมุนหมุน นี่ นี่ค่ะ สวยใส่ออกงานบุญได้ด้วยนะสวยมาก ก็มีเดี๋ยวจะมารีวิว อันนี้ก็ที่ใส่หัวที่แบบว่าผูกผูกได้ สวยมากอันนี้เห็นเจ้าของร้านบอกว่า อันนี้ก็คืออันใหม่เลยแบบว่าเพิ่งเอามาตั้งเลยก็เลยหยิบมาเลย ก็มีมีอีกเต็มเลย รีวิวนี่ก็ไม่ก็ไม่หมด อันนี้ก็ที่แปะเนี่ยตามตามรูปเลยแปะตรงที่หัว แล้วก็มีอีก แล้วก็ซื้อต่างหูมาด้วยน่ารักมาก ก็อันนี้อีกอันนี้คือจากร้านเดียวกัน หยิบเป็นไฟแล้วก็มีต่างหูแถมด้วยก็คืออันนี้ก็คือคุ้มนะแต่ว่าต่างหูเสียดายต่างหูมันมีแค่แบบนี้แบบเดียวก็เลยซื้อ ก็เลยซื้อต่างหูอันนึงมาด้วย เนี่ยค่ะ สวยมาก คุ้มอยู่นะคือใครอยากใส่แบบออกงานบุญเนี่ยใส่ได้เลย นี่ค่ะที่เราซื้อ ก็มี ซื้อหนังยางรัดผมด้วย นี่ซื้อหนังยางรัดผมมา ชอบอะแล้วก็นี่เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยว เราซื้อ figure โมเดลมาแล้วไปแกะกัน นี่ค่ะ เป็นแมวเหมียว อาอาซูอาซูกิซันไหม ใช่ไหม มันจะแกะ แกะไงวะกูแกะไม่เป็น จะแกะกันแล้วนะทุกคน อืม
มันเฉลยเลย
เฉลยแล้วอ่ะได้ตัวเนี้ย เราอยากได้อันนี้กับอันนี้นะน่ารัก แต่ว่าเราได้อันนี้แล้วอ่ะ ไม่มีแรงแกะ แกะได้ไหมอ๋อมีที่แกะตรงนี้เพราะว่าไม่แกะนะ ทุกคน ดูน้องดิ น้องก็คือห่อแปะแปะแปะมาด้วยเนี่ย น่ารัก แล้วก็มีนี่ด้วย นี่ เนี่ยทุกคน แต่ว่าน่ารักอยู่นะ เดี๋ยวเราจะเอาไป ตั้งน้องไว้ที่บ้าน แต่ว่าเราจะยังไม่แกะนี่ออกนะ เดี๋ยวน้องเสียหาย เดี๋ยวน้องเกิดรอย จะแกะที่บ้านอีกทีหนึ่ง นี่เดี๋ยวเราไปนั่ง เอ็ม อาร์ ที ต่อเพื่อจะไปสถานี
สนามชัย
สนามชัย ไปตรงท่าเรือ แค่นี้ของก็เยอะจะแย่แล้ว แต่เราก็ ไปต่อ ผมไม่ใช่มึง ไม่ใช่ แล้วเราก็ เห็น ท่าเรือราชินี วันนี้ วันนี้เป็นการเดินทางที่ไกลมากแล้วก็ปวดขามากค่ะ แนะนำใครที่จะมาที่นี่นะคะ แนะนำถ้ามาเองกับเพื่อน ก็ แนะนำว่า
เอารถมาเถอะ
เอารถมาเถอะ เนี่ย มือมือกูก็ถือของไงกูก็ไม่มีมือบังแดดเนี่ย ร้อนมาก อันนี้เพิ่ง เที่ยงสิบนาทีเอง แต่ว่าแดดก็เริ่มมาแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราพาไปดูท่าเรือ ไปกัน ตอนนี้เราอยู่ ที่ท่าเรือแล้ว แต่ว่าเดี๋ยวเราจะนั่งไปท่าเรือวังหลัง สามสิบบาท ร้อนมาก อืมสวยอ่ะ เตียงนี่ดิต้อง
เรือแอร์ค่ะ
It's just too hard to move. And it right there, right there. Walk away and leave it like that, right there. One more night, just one more night.
เราก็ลงเรือมาเรียบร้อยแล้ว นี่เราก็อยู่ที่วังหลังเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวก็ตามเดิมค่ะทุกคนซื้อของกินซื้ออะไรล่ะ ใช่ไหมซื้อของกินใช่ไหม
อืม อืม
ไม่ซื้ออะไรเลยซื้อของกิน
คือมันเป็นอย่างเดียว เรียกเล่นหนัง
แนะนำสถานที่ของอร่อยหน่อยค่ะ
ไม่รู้เลย
เดี๋ยวเราจะดูไปเดินไปเรื่อยแล้วกัน
อ๋อซูชิไงซูชิ
หรือซูชิไป
ซูชิร้านบ้านเตาอบแล้วก็อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเราจะไปตามล่าหาซูชิกัน ว้าวสุดยอดเลย ยอดเลย อืม อืม นี่เราก็เดินมานานละ แล้วก็ของก็เต็มมือละ ไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรแล้วอะ มาการองก็ซื้อแล้วซูชิก็ซื้อแล้ว แต่ว่าคนก็ยังเยอะเหมือนกับสำเพ็งอยู่ แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ที่วังวังหลัง ของกินเยอะ แนะนำว่าถ้ามาเนี่ย มากันกับเพื่อนหลายคนดีกว่า นี้เรามาแค่สองคน นี่เราก็นั่งกลับจาก วัง วังหลังกันแล้วนะคะ ถูกแล้ว ลงไปไหนอะ
มหาราช ก็มีของกินเหมือนกัน
โอ้ มีคาเฟ่มีอะไรด้วยกัน
ไม่รู้
<laughs>
คิดว่าน่าจะมีของอุ้ยได้ชุดไทยสวยมาก สวย
เออเขามีชุดไทยเช่าได้มั้ง กระโปรงกระเป๋า เรานั่งมาเนี่ยแล้วก็เห็น วัดเรียกว่าวัดอะไรนะวัดอรุณ วัดอรุณ อืม แต่ว่าจะอยู่อีกฝั่งนะคะ แต่ว่าเราเห็นไกลๆแล้ว มีคนท่าช้าง อันนี้แบบว่าเป็นการทานที่แบบว่าขาเป็นไง ขาตาย ขาตาย <laughs> บอกแล้วทุกคน เก็บตังค์ทำไปขี่ดีกว่าขับรถขับรถมามาเที่ยวในเมืองดีกว่า <laughs> เดินไม่ไหว เดี๋ยว ต้องลงไป เอ็ม อาร์ ที แล้ว อยากกลับบ้านมากเลย กลับเลย กลับเลย กาบอกให้กลับบ้านเลยนะ
ยังยังถ่ายรูปไม่เสร็จ
แต่ยังถ่ายรูปไม่เสร็จเลย ถ่ายตรงนู้นตรงนี้ แต่ว่าก่อนมาก็ถ่ายตรงท่าเรือไว้แล้วเรียบร้อย ก็อยู่เย็นๆนะทุกคนตอนนี้กี่โมงแล้ว ตอนนี้สี่โมงยี่สิบ คือมาถึงที่เนี่ย <laughs> ยังไม่ถึงเก้าโมงด้วยซ้ำไปใช่ปะ เออ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับละ กลับจริงๆแล้วนะ กลับจริงละ วันนี้สนุกมากค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะนั่ง เอ็ม อาร์ ที กลับบ้านกัน นี่สนุกมากได้ของกินเพียบเลยใครที่ ดูคลิปนี้แล้ว อยากจะมาเที่ยวแถวๆนี้ก็แนะนำว่าให้มาเพราะว่า ของกินเยอะแล้วก็ถ้ามากับเพื่อนหลายคนจะสนุกมากเพราะว่าแบบเดินเดินสนุก แต่นี่มาแค่สองคนไง
เดินไกล
<laughs> เดินสนุกเดินไกลเออนั่นแหละ แต่ว่าใครที่ใครอยาก
ไม่แล้วเราไปมาที่ตรงนี้ปะ
แบบนี้แหละ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามด้วยค่ะ